สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ เกม Counter Strike Nexon Zombie นะครับผม แล้ววันนี้ผม เพิ่งได้สไน ตัวใหม่มานะครับผม นี่ครับผม เป็นสไนที่แรงที่สุดในโลกนะครับ ยิงซอมบี้ที่มีเลือด สองหมื่น ถึง สี่ นัดเช่นกันครับผม คือ สี่ นัดตายด้วยกันนะครับ คือซึ่งปืนนี้แบบ เขาเรียกว่าแรง แรงโจมตีนี่แบบเขาเรียกว่าพลังโจมตีนี่ค่อนข้างสูงมากเลยนะ ลดทีห้าหกพันแล้วก็หลักหมื่นก็มีนะครับ นี่ครับผมเป็นสไนเสือที่ผมได้มานะครับผม ฟรีถาวรนะครับ มาแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นโหมดซอมบี้ทั้งสามโหมดด้วยกันนะครับผม Zombie Evolution Zombie Hero Zombie Z นะครับ ด้วยกันนะครับผมมา เราจะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ผมจะสร้างห้องแบบเล่นคนเดียวนะครับ มา เอาห้าวินพอละ สี่คน ไม่ต้องการคนเยอะนะครับผม มันปวดหัว ผมจะเลือกด่านนี้แล้วกัน มา ด่านโกดังนะครับ ให้ดูว่ามีปืนอะไรบ้าง นี่ครับผม มีเพียบเลยนะครับ นี่ครับผม ลูกซองแบบใหม่นะครับ อันนี้ก็แรงนะ แมกนัม อะไรวะ แมกนัมลาเชอร์ โอ้ ชื่อโคตรเท่เลย ปืนนี้ก็ดีนะครับ ผมจะลองใช้ให้ดูทั้งสองปืนเลยนะครับผม ดูซิว่าจะเป็นยังไง นี่ครับผม ลูกซองเรียกเทพเจ้ามังกรก็มีนะครับ เขาเพิ่งให้มาครับผม น่าจะประมาณ สามสิบวันได้นะ มันหมด มันหมดวันที่ สามสิบ ตุลาคมปืนนี้ อันนี้หมดวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับ โอเค มา เริ่มเลยดีกว่า ในเมื่อเราไม่เสียเวลาเราไปชมกันเลยครับ ดูซิผลลัพธ์จะเป็นยังไง มา เริ่มเลยดีกว่า ผมเลือกตัวนี้เหมือนเดิม มา
Ten, nine, eight, seven, six, five,
เล่นสามโหมดด้วยกันนะครับ
three, two, one.
ใครเป็นวะ เอามาถึงก็เราเลย เดี๋ยวผมเลือกใครดีอะ อ๋อผมเล่นตัวนี้เหรอ เลือดน้อยจังวะ หมื่นสามนี่ก็ไม่ใช่น้อยๆนะ เฮ้ยปืนอะไรวะไม่ ซื้อปืนนั่นเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ดูมันนี่อะไรวะ เจ็ดก่อนอื่นมันจะต้องยิงใส่เรานี่หว่า แล้ววิ่งไปเฉยๆเลย ตอนแรกผมให้ลองให้มันลองเดินดูอะ โหรถเยอะนะ อืม เอ้าไปไหนแล้วอ่ะ อ้าวนี่ไง โอ้ยมันมีแต่คนเล่นปืนนี้วะ ไหนดูดิมันจะทำอะไรจะทำอะไรได้ดูแบบ ดูความเก่งของมัน ดูครับดูครับ <coughs> ปล่อยให้มันสู้กันนะผม ไปไหนแล้ววะ อ๋อนี่ไง โอ้ ไป ที่จริงอยากให้คนชนะมากกว่านะไม่อยากให้ผีนะ โดนข่วนแป๊บเดียวเป็นเลย หมด <laughs> ผมเก็บเรียบเลย ตอนแรกก็กะว่าจะรอดูเฉยๆก่อนนะครับ
Six, five, four, three, two,
ไปครับรีบไป นี่ครับจุดประสงค์คือผมจะมาเล่นปืนนี้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวอีกปืนหนึ่งผมจะเล่นให้ดูนะว่าแรงไหมลูกซองแบบใหม่ นะครับ มาแล้ว เอานี่ไปเฮ้ย อะไรวะแม่ง ไม่โดน ผมจะเอาตะผมจะเอาแหครอบมันอะ ระวังนะ เสียวแม่งเกิดมาใกล้มาเกิดใกล้ๆ เสียวมาก โอ้โห อะไรวะเนี่ยตกใจหมดเลย อืมอืมอัดแม่งอัดแม่งอัดแม่ง เอาสิวะ อืม ตาย <laughs> แรงอยู่ปืนเราอะ อย่าให้มันเก็บของได้นะ ต้องป้องกันเอาไว้ มาดิ ไปไหนวะ ไปดูไหม ถ้าเดินเร็วมันได้ยินเสียงนะ เฮ้ย มาดิ โอ้โห ก็มาดิครับ กล้าหรือเปล่าล่ะ ก็มาดิ กลัวอะไรล่ะ ผมจะอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไปไหนหรอก อยู่ตรงนี้ปลอดภัยดี <laughs> ผมเล่นแบบคนน้อยนี่แหละ ไม่ปวดหัวเท่าไหร่ คนเยอะแล้วมันคลื่นไส้นะครับ มันดูร้อนแรงด้วยอีกอย่าง อืม ตาย ตายครับผม ไหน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 มันมาแล้ว โอ้ย มาดิ มาดิ มา มา อะไร อะไร ไม่ให้เข้าถึง ไม่ให้เข้าถึงหรอก ผมไม่กล้าเก็บอะเดี๋ยวติดเชื้อ เดี๋ยวติดเชื้อซอมบี้ กล่องอะไรวะแม่งโคตรน่าเกลียดอะ มีเลือดกับใยด้วย โอ้โห เลือดกับใยแมงมุม อืม อะไรอะไร เฮ้ย เวลาหมดแล้วเว้ย โอ้ย ตายครับ ทำอะไรเราไม่ได้ ไม่มีใครเป็น ตอนนี้
Ten,
มา มาลองปืนต่อไป
nine, seven, six,
นี่ครับผม
five, four,
เดี๋ยวจัดหนักให้ครับ
three, two, one.
เดี๋ยวจัดหนักให้ ถ้ามันตามมาแสดงว่าเป็นนะเนี่ย อย่างนี้แสดงว่าเป็นว่าแล้ว เป็นจริงๆด้วย ถ้าเข้าก็เข้ามาเลย มาดิ อยากได้ก็เข้ามา โหแม่งลดตั้งสี่ร้อย แรงนะเนี่ย ไอโหมด Zombie Evolution นี่มันอัพพลังโจมตีไม่ได้นะ หลังจากเราฆ่าซอมบี้ได้อะมันอัพไม่ได้ ไปครับตอนนี้ ไปก่อน ผมว่ามันน่าจะเริ่มข้างในนั้น <laughs> โอ้ย ไม่มาเริ่มตรงนี้วะ ไม่ได้ยินเสียงตอนมันเกิดเลย ไม่ได้ยินเสียงตอนมันเกิดเลย ตายครับ ทำไมให้กระสุนมาน้อยจัง โอ้โห แม่งปืนนี้กระสุนน้อยมาก sniper ที่ผมใช้เมื่อกี้นี่กระสุนโคตรเยอะ นะครับ อะไรอะ ยิงอะไรวะ อ๋อพอยิงปั๊บนี่มันมาเลยนะ เมื่อกี้มันจะไปหาไอ้ตรงนู้นใช่ไหม แต่นี่มันมาทางนี้ เฮ้ยนี่ผมเปลี่ยนใจแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเล่นสามโหมดด้วยกันเนี่ย คลิปมันค่อนข้างจะนานอ่ะ ผมก็ไม่ค่อยอยากคลิปผมก็ไม่อยากผมก็ไม่ค่อยอยากให้คลิปนี้นานมากเท่าไหร่ นะครับ คือเล่นแป๊บเดียวจบแป๊บเดียวสามโหมดอะไรนี่ผมไม่เอาแล้วนะครับขอผ่าน ขอผ่านนะครับผม มา ใหญ่อยู่ไหนอีก ตรงไหนอีก เพราะว่าเนี่ยมันก็สิบนาทีขึ้นไปแล้ว ผมว่าถ้าเล่นสามโหมดนี่ชั่วโมงนึงอ่ะผมว่า โอ้โห เป่าทีเดียวปิวยังกับลูกโป่ง ตายง่ายๆเลยเนี่ย อะไรวะ เฮ้ยอย่าดิ โอ้ยไอ้อ้วนมานี่ เฮ้ยเฮ้ย ติดกับแล้วผม กับดักไอ้อ้วน มาผมจะลองใช้ปืนกากๆดูดิ
Nine, eight, seven,
แหมเมื่อกี้ผมเปลี่ยนปืนพกไม่ทัน
four, three,
นี่ครับผมผมจะลองใช้ปืนนี้ดูบ้าง ว่าแรงไหมโหมดนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนปืนก่อน ไอ้เชี่ยอย่าตามมา ตกใจหมดเลยมั้ง อดซื้อของเลยว่ะ ผมไม่ค่อยไว้ใจบอทพวกนี้อ่ะ เอามีคนเป็นแล้ว เอาไงดีวะ โอ้รถเก้าร้อย เฮ้ยไม่งี้ ถือปืนนี้แม่งวิ่งช้า วิ่งไม่ทัน อืมมาดิฮะ มามามา โอ้เมงไม่ค่อยดีเลย โอ้ยโห มันชอบสอดตัวเข้ามาวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนกลับ
Ten, nine, eight, seven, six, five,
เดี๋ยวลองทดลองปืนนี้
three, two.
มาเล่นหลายๆปืนหน่อยนะผมจะได้สนุกขึ้นนะครับ มันช้า เอ ดับเบิลยู พี อ่ะ อะไรไม่ยอมทิ้งปืน พอรู้ว่าเป็นไม่ยอมทิ้งปืนนะ เพราะผมอยากได้ปืนนั้นอ่ะ ปืนนี่มันถืออยู่อ่ะ เอ้ย ลดแรง แม้เวลามันกระโดดนี่ยิงไม่ค่อยทันหรอกปืนนี้ ต้องให้มันไม่โดดอ่ะ โอ้โห ลดเยอะ แต่ไม่ยอมตายสักที อืม มึงทำแบบนี้ มึงอย่าคิดว่ากูจะยอมให้เป็นอีกรอบสอง กูไม่เอาหรอก กูไม่เอามึงไว้ ไอ้บอทโง่ แม้แล้วเมื่อกี้นี่ทำไมพกเราอะ พอคลิกขวาแล้วยิงมันไม่ปัดทีเดียวสามตัวเลยวะ แม่งกลับไปปัดซอมบี้ได้แค่ตัวเดียวอีกตัวนึงไม่เข้ามาอีกเนี้ย โดนเลย เฮ้ยปืนนี้แต่เวลายิงแล้วมันไม่มีเลือดนะ เลือดไม่ออกอ่ะ ไอเลือดแดงๆมันไม่ยอมออกปืนนี้ อื้อหืออะไรวะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นลูกซองมังกรบ้างดีกว่า นะครับ โอ้ยแม่งฆ่าได้เหมือนกันไว้ปืนนี้ สุดยอด เป็นไงล่ะ ก็มาดีครับ โอ้ตาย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  อะไรวะแม่ง หมา โอ้โห มีหมาด้วย โอ้โห แม่งไปก่อนแล้วบ๊ายบาย โชคดีปีชัยแฟนตาซีเนอร์ หมาก็มาแล้ว เก็บกล่องไม่ได้อะเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนกัด โอ้ยเชี่ย อยู่ตรงนี้ก็ไม่บอก ตกใจหมดเลยนึกว่าผี เอา เชี่ย เชี่ยงงว่ะ ผีจีนมาอีก แล้วมันไปยืนทำไมตรงนั้นวะ โหไม่กลัว ไม่กลัวนี่เหลือเชื่อเลย อีกรอบนึงมา ต่อกัน ไม่กลัวก็บ้าแล้ว ไปยืนแบบนั้น เกือบไปอะน่ะ เมื่อกี้เกือบ ผมจะเปลี่ยนปืน เอาลูกซองแบบนี้มา
Nine, eight, seven,
แบบนี้ครับ
six, five,
ใช้บ้างดีกว่า
four, three, two, one.
มาดิ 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 มันเป็นแน่เลยแบบนี้ เอา นี่ไง อืม เอา เอา เอาดิ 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 มังกรออกมา ตายครับ ซอมบี้โหมดนี้เลือดจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ผมว่าซอมบี้ฮีโร่เยอะกว่า ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน อืม โดนอาดเป็นไงล่ะ เฮ้ย ไม่เอา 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 กับดัก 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 ไปให้พ้น ไปให้พ้น โอเค ดีนะที่มองเห็นกับดักอะ ถ้ามองไม่เห็นซวยเลย เอ้า เป็นหมดเลย แล้วไปวิ่งสวนทางแบบนั้น ไอ้บ้าเอ้ย มันโง่จังวะ วิ่งสวนทางกับซอมบี้ก็เป็นนะดิ มันไม่ยอมวิ่งห่างๆวะ วิ่งตรงๆกับวิ่งห่างๆอะ รู้จักก็ป่ะ แหม เป็นแป๊บเดียวเป็นหมด แป๊บเดียวเป็นหมดแบบนี้ โอ้โห ไอ้สองตัวนี้ทำไมมันไม่ตายวะ ไม่ไว้ใจนะว่ามันจะแอบมาตอนไหนอีกเนี่ย ผมก็เลยต้องยิงสกัดไว้ก่อน สกัดล่วงหน้าไปเลย เผื่อไอ้ตัวที่ตายมันมาปรากฏอยู่ใกล้ๆเราอะ ซวยเลยแบบนั้นนะ ระวังมันมาเริ่มตรงนี้นะต่อไปอะ ทำไมเลือดมันเยอะจังวะ แม่มังกรยังฆ่าไม่ได้เลยอะ โอ้มันแปลงร่างแล้วเหรอ โหย แหมเอาดีวะเดี๋ยวเปลี่ยนปืน
Nine, eight, seven,
แค่นี้ยังไม่เข็ด
six,
เดี๋ยวเจอนี่หน่อย
four,
อีกทีนึง
two, one.
เข็ดแน่นอนไม่ต้องห่วง เดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวค่อยซื้อ ตอนนี้แหละเอาเลย เอาปืนนี้เอาปืนนี้ เอาไอ้เชี่ยเอ้ย อะไรวะแม่งซื้อไม่ได้ อื้อหือ ทำไมมันซื้อไม่ได้วะแปลก กดผิดหรือเปล่า น่าจะกดผิดอะ มันได้ครั้งเดียวด้วยท่านผู้ชมเอ้ย เอ ดับเบิลยู พี นี่ห่วยแตก กับโหมดนี้ เบี้ยวด้วยที่สำคัญ เอาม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 าล่อมาล่อมา อืมอะไรอะไรอะไร ตายเห็นไหม มันตายบอกแล้วเจอเข้าไป อืมอะไรอะไร อะไรอะไร โดดทำไม โดดทำไมคิดว่าแค่นั้นจะช่วยได้เหรอ โหยดังโคตรเลย โคตรดัง <laughs> อัพก่อน อืมเอาดิ อืมเอาเลยมาดิ โอ้โหซอมบี้ทำอะไรเราไม่ได้ เราก็ยิงอย่างนี้อยู่อย่างเดียวครับ อืม โอ้ยไม่โดนหลบ หัวแตก <laughs> หัวแตกตาย ยิงแป๊บเดียวหัวแตก <laughs> อย่าอย่าอย่า เอาไอ้โง่ มึงทำอะไรไม่คิด ไม่คิดวะฮะ โหไม่ยิงอย่างเดียวเลย
Ten, nine, eight, seven, six,
โหเนี่ยอยากได้ปืนนี้ว่ะ
four, three,
ทำยังไงถึงจะได้วะ
one.
ตามมามีพิรุธด้วย ไม่ต้องหรอกสงสัยหรอก ไม่ไหมมันเป็นบอกแล้ว แล้วแกจะต้องไปใช้กรรมในนรก ไอ้ผีนรก ทำไมลดน้อยวะ เฮ้ยทำไมสไนผมไม่ค่อยแรงอ่ะ มันลดเป็นหมื่นไม่ใช่เหรอเนี่ย เอออยู่ดีๆก็กากสไนนี้อะไรวะ มันลดเยอะกว่านี้ที่จริงจำได้ อย่าบอกว่ามันมีชุดเกราะเยอะผีอ่ะ เลยลดน้อย อยู่ไหนวะ แม้มีเลือดตั้งพันหนึ่งแต่ให้ชุดเกราะแค่ร้อยเดียวเนี่ยนะ ซอมบี้แม่งเกราะเยอะมากกว่านี้อีกอะโอ้อะไรวะ เพื่อนยิงแป๊บเดียวตายแล้ว เอา อืมหัวแตก หัวแตกนี่เป็นหมื่นเกือบสองหมื่น อยู่ไหนวะ เพ่งอยู่ใกล้มากเลยเสียง ไปไหนวะ เอา ชิบหายแล้วเป็นหมดเลย ชิบหายชิบหาย อืม มามา จังหวะนี้หนีก่อน หนีก่อนจังหวะนี้ เออมาเลย โหแม่ง เรียบร้อย
Ten,
มาเล่น เอ เค ดีกว่า
eight, seven, six, five, four, three, two.
เปลี่ยนปืนบ้าง เล่นหลายๆปืนจะได้มันนะครับผม มา มาเลยมาเลย บอทเนี่ยมันโง่มันชอบวิ่งลงบันได มันไม่ยอมลงตรงอื่น ผีจีนไม่มีเว้ย ไอตัวนี้มันไม่ได้ฟันทีเดียวเหรอ มันไม่ได้ฟันทีเดียวแล้วเป็นนะตัวนี้ ไอผีกรงเล็บเนี่ย รู้สึกจะเป็นตัวใหม่ซะด้วยอะ ตัวใหม่ให้แบบนี้ เป็นเลย <laughs> เหลืออีกตาหนึ่งตาสุดท้ายแล้วตาเดียวตาสุดท้ายมา
Nine, eight, seven,
เอาเดี๋ยวก่อน
five, four,
ทำไมเป็นปืนนี้วะ
three, two, one.
ชิปหายแล้วแม่ง ปืนพกโคยนั้น ไอตัวนี้แม่งนิ้วไอมือยาวนะอย่าเข้าไปใกล้มัน ทำไมแป๊บเดียวเป็นแล้ววะ ชิบหายแม่งปืนเราอะ ปืนพกเรา แม่งตายยากกว่ามัมมี่ใน X-Shot อีกอะ มัมมี่ในเกม X-Shot มันไม่ได้ตายยากขนาดนี้นะ มีมีดนี้อยู่ไม่ต้องกลัว มันชอบกระโดดจังวะ มีดก็ไปฟันมันใกล้ๆไม่ได้หรอก โอ้ไม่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 เกือบไปแล้ว โอ้แม่งเป็นผีกันหมดเลย ไอ้พวกนี้ โอ้ เอ เค นี่ผมว่าแรงแล้วนะ ยิงตั้งนานไม่ตายอ่ะ โหแมกนัมเกมนี้แรงกว่า X-Shot อีกนะ Counter Strike เนี่ย อะไรวะ ตานี้ตาสุดท้ายไม่ยอมหรอก ไอตัวนั้นน่ะผมไม่กล้าเอามีดไปฟันมันอะ มือมันยาวมี skill นิ้วยาวด้วย มันยืดมือมาตะกวดแป๊บเดียวเป็นเลยอะ โอ้โห แม่งไล่ยิกกันอย่างเงี้ยไม่จบไม่สิ้น ว่าพลาสมาการยิงใส่เท้านี่แม่นกว่าอีกนะ จริงไม่น่าเลือก เอ เค เลยอยากจะลองให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนะครับ ผมจะลองทำคลิปอะไรอะไรที่แบบคนเข้ามาสนใจดูเยอะๆนะครับผม ก็คิดอยากจะลองทำดูนะครับทำเล่นๆ ก็ไม่มีอะไรมาก โอ้ ชนะแล้ว เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ก็ฟันได้อยู่นะ ตอนแรกผมไม่กล้า โอเคครับผม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ในเกมหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเกม Left โฟร์ Dead สอง พรุ่งนี้ผมจะลงมือทำเดี๋ยวนี้เลยนะครับ เป็นมดรีวิวก่อนนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย